สวัสดีค่ะ เอิงพิราวัน
สวัสดีค่ะ จอยน้ำเพชรค่ะ
วันนี้เราสองคนมานำเสนอ
หมวกนิรภัย 3M
หมวกนิรภัย 3M H700
H700
สำหรับหมวกนิรภัย 3M H700 ของเราเนี่ยนะคะ ออกแบบภายใต้คอนเซ็ปต์ที่ว่า ออกแบบใหม่เพื่อการใช้งานที่ง่ายและสบายขึ้นกว่าเดิมค่ะ วัสดุที่ใช้ผลิตหมวกจะเป็น HDPE ที่มีความยืดหยุ่นสูงค่ะ น้ำหนักเบาเหมาะสำหรับการสวมใส่ที่ต้องทำงานตลอดทั้งวันด้วยค่ะสำหรับหมวกนิรภัย 3M H700 ของเรานะคะ มีให้เลือกทั้งรุ่นที่มีรูระบายอากาศ และรุ่นที่ไม่มีรูระบายอากาศค่ะสำหรับรุ่นที่มีรูระบายอากาศเนี่ยนะคะ ผลิตภายใต้มาตรฐาน ANSI Z89.1 ค่ะ เป็นคลาส C ค่ะ และรุ่นที่ไม่มีรูระบายอากาศ ผลิตภายใต้มาตรฐาน ANSI Z89.1 เป็นคลาส G ค่ะ นอกจากนั้นยังมีฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์ของเจ้าหมวก 3M H700 ด้วยนะคะน้องจอย
ค่ะพี่เอิงฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์ของหมวก H700 ตัวนี้นะคะ จะเป็น UV Cater ค่ะ
เอ๊ะแล้วไอ้เจ้า UV Cater เนี่ยมันทำงานยังไงหรอคะ
UV Cater นะคะจะค่อยๆเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ จากสีแดงเป็นสีขาวเมื่อสัมผัสจากรังสี UV ค่ะ
อย่างนี้ก็ดีเลยนะคะทำให้เราทราบว่าอายุการใช้งานของหมวกเราเนี่ยจะหมดเมื่อไหร่ เราก็จะได้ไม่ต้องกังวลต่อไปว่าเมื่อไหร่ควรจะเปลี่ยนหมวกทำให้การทำงานของเราเนี่ยปลอดภัยในทุกๆวันด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับรองในหมวกออกแบบด้วยเทคโนโลยี ลดแรงกดทับลิขสิทธิ์เฉพาะของ 3M ค่ะ โดยลดแรงกดได้ถึง 30% เมื่อเทียบกับ H700 แบบเดิมค่ะ
เยี่ยมไปเลยนะคะน้องจอย นอกจากนั้นนะคะรองในหมวกของเราเนี่ยยังออกแบบมาให้อยู่ในระดับต่ำเพื่อช่วยกระจายแรงกดทับของศีรษะทำให้การสวมใส่เนี่ยง่ายสบายตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ค่ะ พี่เอิงยังมีฟีเจอร์ที่ว้าวกว่านี้อีกนะคะ เราสามารถปรับลักษณะการสวมใส่ค่ะ โดยการหันปีกหมวกไปไว้หลังศีรษะค่ะ
ใช่ค่ะน้องจอยเดี๋ยวพี่เอิงจะสาธิตให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ หมวกของเรานะคะ ปีกหมวกจะอยู่ด้านหน้า แต่เราเนี่ยจะปรับตัวปรับหมุนให้มาอยู่บริเวณปีกหมวกและสวมใส่ค่ะน้องจอย เป็นยังไงบ้างคะ
เอาไว้สวยเลยค่ะ
ว้าวขนาดนี้พี่เอิงว่าเราต้องหาหมวก 3M H700 มาใส่กันคนละใบแล้วนะคะ
3M H700
หมวกนิรภัยออกแบบใหม่เพื่อการใช้งานที่ง่ายและสบายขึ้นกว่าเดิม